วิธีการถอดเกียร์นะครับ ก็เริ่มจากถอดน็อตเบอร์ 13 บ้างเบอร์ 12 บ้างนะครับ ตัวไหนที่เราไม่มี ปั๊มลมนะครับ หรือบล็อกไฟฟ้านะครับถ้าใช้มือนะครับ ต้องหาอะไรยันไว้ไม่นั้นมันจะหมุนตามนะครับแต่ถ้าเป็นปั๊มลมนะครับ มันจะฟลืดเดียวนะครับ หากตัวไหนที่เราไม่มีแรงหรือแข็งนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับน็อตมันเบี้ยวนะครับ ขันปั๊มบล็อกลมก็ไม่ออกนะครับ เพราะน็อตมันเบี้ยวมานะครับ ให้ใช้คีมล็อกนะครับให้ใช้คีมล็อกล็อกลักษณะแบบนี้ นะครับ และเดี๋ยวเราจะใช้ไขควงงัดจุดนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไขควงใส่ไปลักษณะนี้เพื่อจับนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าสมมติเราไม่มีแรงนะครับ ก็ให้ต่อด้ามนี้ให้ยาวขึ้นมาอีกนะครับ ออกแล้วนะครับ ค่อยๆหยิบตัวนี้ขึ้นมานะครับ ค่อยๆเอาเฟืองขึ้นมานะครับ เฟืองเวลาใส่นะครับ เฟืองเวลาใส่กลับให้สังเกตนะครับ มันจะมีรูอยู่หนึ่งรูนะครับ เพื่อที่จะมาโดนสปริงจุดนี้ นะครับ วิธีเอาออกนะครับ แค่ง่ายๆ เราแค่ผ่าสปริงให้หลวมนะครับ ได้ดึงขึ้นมา ลักษณะแบบนี้เหล็กจะติดมาด้วยไม่เป็นไร นะครับ เสร็จแล้วจุดนี้ใช้ปากแบนตอกสักนิดก่อนนะครับ เพราะเราไม่มีเครื่องมือที่ถอดและใช้ตัวดูดก็ได้นะครับ หรือค่อยๆงัดพร้อมกันนะครับ เหล็กฮัดยางซื้อไว้สัก2อันยิ่งดีนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ให้คลายเบรกโดยการขันน็อตก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ขันน็อตเสร็จนะครับ ก็ปลดล็อกเกียร์นะครับแค่ล็อกเบรกนะครับ ให้หลุดจากร่องแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็ถอดต่อไป พอได้อีกข้างเราก็เอาอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ทำแบบง่ายๆ เครื่องมือไม่พร้อมนะครับ หลังจากพอเป็นร่องนะครับ เราก็ใช้ตัวดูดนะครับ โดยการที่ใส่น็อตไว้นะครับ กันเกลียวเราเสียนะครับ อันนี้เป็นตัวหน้านะครับ ไม่ได้ดังนะครับดังตัวหลังเหมือนที่บอกนะครับนี่ตัวหน้า อันนี้เป็นตัวหลังนะครับ ดังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวผมส่งไม่ได้นะครับก็เอาแค่นี้ นะครับ เนี่ยดังมากเลยนะครับ ดังมากเลย ตัวนี้ วิธีเอาออกก็แค่ทุบลงมานะครับ แล้วก็ไปซื้อตามเบอร์นี้โอเคครับ สวัสดีครับ